ตอนนี้เฮาสิมาเซอร์ไพรส์แม่เฒ่าเจ้านะ แม่เฒ่าเจ้าอยู่สวนนี่บ่ เฮาสิมาแอบถ่ายแม่เฒ่าน้องเบล ไปกันเลย มาแล้ว กำลังเฮ็ดหยังอยู่เนาะ ฮัลโหล สบายดี <laughs> ป้า เขามาแต่ไสหลายแท้นะ อ๋อ นักเรียน นักเรียนมาแต่โรงเรียนอยู่ห้วยแอกพุ้นพี่น้องเอ้ย ผู้กำลังเลิกโรงเรียนตอนนี้ 4 โมงครึ่ง เฮากำลังลมกับน้องไอ้แก้มบุ๋มกับ น้องเบล เฮาสิไปแกล้งแม่เฒ่าเจ้าเนาะ ว่าแม่เฒ่าเจ้าเฮ็ดหยังอยู่ หมากข้าวโพดสาลีก็ขี้ร้ายคือลาวล่ะพี่น้องเอ้ย สวนลาวนะ ลาวก็บ่ได้งาม หมากสาลีแม่เฒ่าเจ้าบ่งามเนาะ บ่งาม บ่งามส่ำข่อยซ้ำ ลาวขี้ร้าย ลาวก็ปลูกสาลีบ่งามแหละ ยังทันได้พอกินบ่ลูก แม่เฒ่าเจ้ายังทันได้ไปต้มให้กินเลย อันนี้แน่ใจว่าสวนผัก <laughs> โอ้ ข่อยก็ลืมเอาเกี่ยวมาเกี่ยวหญ้าไปให้ควายข่อยนะ <coughs> อันเดบ่แม่นฟันสายยางแล้วบ่ คือบ่เอาเก็บออกบง หรือว่าเอาไว้ไปปลูกไฮ่เนาะ เออ เอาไว้ไปปลูกไฮ่ โน่ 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 เสียงดังลูก เสียงดังเนาะ เฮาสิมาผาบักแตงดีกว่า มาเร็วๆ มีบักแตงกินอยู่บ่ อ๋อ ตายหมดพุ่นเนาะนะ อ้าว ข่อยก็มาย่างผ่าเบิดเลยเด้นี่นะ มาเบิ่งบักแตงยายวีก่อนพี่น้องเอ้ย ป้า ตามจริงนะ มันถ้าหดน้ำมันเนี่ย มันมีหมากออกตลอดเลยเด้พี่น้องนี่ แต่ยายวีลาวขี้ร้าย ลาวขี้คร้าน ลาวก็เลยบ่หดน้ำ ลาวป้าปล่อยถิ่มแล้วยายวีนี่ อันนี้ก็เหี่ยวแล้ว กัดลองเบิ่งกัน ก็หวานอยู่เด้พี่น้อง บักถั่วมันก็ขยอน มันมีหมากอยู่ แต่ลาวบ่หด โอ้ อีนายนี่ คือเป็นจิ ผักกุ่มพี่น้อง งามแฮงขนาดเลย แต่มันบ่หลาย ยอดผักกุ่มเด้นี่ โดย สบายดี โอ้ สบายดี FC ข่อย แม่นไผ รถตาแต้งบ่ รถตาแต้งขายของบ่ แม่นบ่ เออ ยังเหลือแต่หมากข้าวโพดแล้ว เจวีเพิ่นพี่น้องเอ้ย เออ ควายมาสวนแม่เจ้าบ่ ปลูกถี่กะถี่โพดถี่โพ ถี่แท้ถี่ว่า อ้าย มีงูอยู่บ่เนาะนี่เนาะ <laughs> โอ้ยเนาะ ไปใสแล้วแม่เฒ่าเจ้าหนีแล้วบ่ <laughs> โอ้ย ตายแล้ว ไปก่อนพี่น้องเอ้ย ข้อยสิไปหาถ่ายหม่องงามๆ พุ้นละ โอเค ปิดคลิปให้ยายหน่อย บ๊ายบายลูก เอาแก้มบุ๋ม บ๊ายบาย